ควรที่จะต้องใช้พื้นที่ให้เป็นคุ้มค่าค่ะ
โอเค วันนี้พอลินจะมาร้องเพลงอะไรคะ
ดาวมหาลัยค่ะ
ฝึกซ้อมนานแค่ไหน
ฮะ
ฝึกซ้อมนานแค่ไหนคะ
1 อาทิตย์
อ้าวเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากๆเลยค่ะ โอเคสู้ๆยูฮู
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกหลา
ค่ะ
เริ่มแล้วกลับมาซอยแม่เฮ็ดงานได้เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ไถนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรัดดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยค่ะ ซัมเมอร์ไม่โตกลับมาที่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านปลาคดงดาวบอกตรงว่าไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ด้วยการศึกษากินแต่ปลาที่ไม่พาสเจอร์ไรส์กินกบกินอึ่งกินแย้มไม่ใช่โยงไม่ใช่โป่งดักแด้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควายอีกินเข้าไปได้ไงอะแหว หนุ่มๆมีแต่ซุมโลโซมองแล้วเขาว่าโทซิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เจบีเอ็มรุ่นใหม่ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆ ดาวชอบซิงบอกหมดกลับมา อยากไปเวิร์นทองธานีดัวแคนเดมี่แฟนตาเซีย ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปล่อยฝ้ายคำมอนลูกเพลงเนี้ยหมอลำหมอลำ แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆนี่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกข้างในอยากแยมบากาให้กินโคตาควายอยากเปิดชีวิตกันที่อยากไปอยู่กับที่เป็นดาวมหาลัยอย่างหนูมันต้อง อยู่กรุงเทพถึงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้อะ
มาอยู่บ้านก็บ่มีประโยชน์ไปตายไปขับไปโลดกูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้ ดาวมหาลัยที่เซ็นเตอร์ไงกูเหมือนหน้าไปจับคงแล้วเมื่อไหร่มึงเรียนจบกับเขาสักเทียละเหรอ
คุณแม่คะมาว่าหนูแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมันเสื่อมเสียกิตติภูมิดาวมหาเลยนะคะคุณแม่คะ
จะให้ตัวกูว่าตีกันตกกันแท้กับมึงหัวมึงจะตัว
แม่ไม่เข้าใจดาวแม่ไม่เข้าใจความเป็นดาวมหาลัยแม่มันจะถีบแม่มันจะถีบอ่อนไหวกับโลกอย่างนี้หรอก
พี่แต่กูสิถีบมึงนั่นล่ะอีดาวมหาลัยไงมื้อนี้ล่ะมึงสิกลายเป็นดาวลูกทุกทุกแม่มึงรู้บ่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
เหลือทีมสุดท้ายครับ T7 น้องวันใสและ The Trainer ภัทรพลครับ
รู้สึกแบบมันยากมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันมีเอื้อนหลายที่มาก
หมดแรงกันหรือยัง แต่ว่าลูกศิษย์ผมคนนี้ก็พิเศษไม่แพ้กันครับ อายุเพียงแค่5 ขวบเท่านั้น แล้ววันนี้ก็เป็นวันพิเศษด้วยคือเป็นวันเกิดของเธอพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้เธอโดยการช่วยกันร้อง ช่วยกันเต้น ช่วยกันซื้อพวงมาลัยนะครับ เพราะว่าเงินที่ได้จากการซื้อพวงมาลัยเนี่ยเราก็ทำบุญให้กับวัดที่นี่นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องวันใสได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกันบาพันธ์ลินีกับจนชัยชื่อเล่นชื่อวันใสค่ะอายุ5 ขวบค่ะช่วยโหวตให้หนูด้วยนะคะ
เราทีมอะไรนะคะ
ที่7ค่ะ
ที7นะครับ
เกิดดักน้องใจอย่าเกิดหนักใครบอกว่าห่างน้องใจอย่าฟังดึก อย่าขึ้นลึกน้องใจอย่าขึ้นลึกเห็นทำเป็นคือบอกเอาอย่าคือรัก ก็ห่างกันมาก็วางตั้งแต่น้อยแต่ตามแต่ต้อยให้จูงไปเล่นกัน แบ่งนมให้กินแล้วพาต้องตาพอปะกันมาแต่หนุ่มหน้าตาดี เป็นหนุ่มแล้วฉันก็จะได้มาเฝ้าเอาใจเทแค่แต่พี่ ดูสิตาออกว่าสิอย่างนี้รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ลึกๆ อย่าเกิดนักน้องใจอย่าเกิดนักไผบอกว่าฮักน้องใจอย่าฟังลึก อย่าคิดลึกน้องใจอย่าคิดลึกเห็นทำเป็นคือบ่เอาอย่าเกิดนัก อย่าเกิดนักน้องใจอย่าเกิดนักไผบอกว่าฮักน้องใจอย่าฟังลึก อย่าเกิดลึกน้องใจอย่าเกิดลึกเห็นทำเป็นคือบ่เอาอย่าเกิดนัก บ่เอาอย่าเกิดนัก บ่เอาอย่าเกิดนัก อย่าเกิดนักนะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ ให้พวงมาลัยมาได้เลย
และแล้วทั้งหมด 7 โชว์เพลงลูกทุ่งสืบสานวัฒนธรรมไทย ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งน้องๆก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยทำให้บรรดาเหล่า Trainer ต่างโล่งอกโล่งใจไปตามๆกัน แต่คอมเมนต์และคำตัดสินจากคณะกรรมการจะเป็นอย่างไร ต้องมารอชมกันช่วงหน้าครับ